อย่างที่ผมได้พูดแล้วนะครับกลไกตลาด ในที่ผ่านในช่วงที่ผ่านมา ในสำหรับตลาดข้าวนี้ไม่เข้มแข็ง คือถ้าพูดเป็นภาษาวิชาการอาจจะบอกว่าเป็นกลไกที่เสรี แต่ไม่เป็นธรรมคือเป็นการเสรีแบบมวยวัด ไม่มีกติกาอะไรมากมายนะครับไม่มีคนช่วยไม่มีโค้ชไม่มี พี่เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับก็จึง คนที่มีอำนาจต่อรองน้อยคนที่เสียเปรียบเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะ ไปกำหนดราคาไปสร้างอะไรได้เราก็จะได้ยินเขาพูดอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นในระดับ ของของภายในประเทศนี่ผมคิดว่าการรับจำนำข้าวเนี่ย เป็นการสร้างเป็นการพัฒนากลไกตลาดให้เข้มแข็ง ยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าที่จะเป็นการ ทำลายกลไกตลาดแต่ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมว่าเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากลไกตลาดภายในประเทศ ยังเดินอยู่เหมือนเดิมนะครับในช่วงรับจำนำ ทั้งในแง่ของปริมาณทั้งในแง่ของราคา เราจะไม่ได้ยินเสียงบ่นว่าพ่อค้าขายข้าวในประเทศที่ทำข้าวถุง หรือข้าวถังขายนี่เขาก็ไม่ได้บ่นนะครับ ที่สำคัญก็คือราคาตลาดข้าวในประเทศยังเหมือนเดิม แล้วดีขึ้นกว่าเดิมทั้งๆที่ราคา ข้าวเปลือกได้แพงขึ้นแต่ราคาข้าวสารยังเท่าๆเดิมครับ ในขณะเดียวกันตลาดต่างประเทศ ผมก็คิดว่าดีขึ้นในช่วงที่รับจำนำ อย่างเช่นราคาก็สูงขึ้น ก็เป็นประโยชน์กับชาวนา เป็นประโยชน์กับการนำรายได้เข้าประเทศแต่ทีนี้มันมีบางช่วงที่เราเขาบอกว่าเขาพยายามโจมตีว่าทำให้เราเสียแชมป์ส่งออกข้าวเนี่ย อันนั้นก็เป็นความเข้าใจผิด นะครับเพราะว่าตลาดข้าวโลกเนี่ยในเชิงปริมาณเนี่ย ส่งออกได้มากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการผลิต ในในแต่ละประเทศ คือประเทศไทยที่ส่งออกข้าวได้สิบล้านตันเนี่ย ก็เพราะชาวนาไทยนี่มีความสามารถในการผลิตมาก คือส่วนเกินของเราเนี่ยหมายความว่าเราผลิตข้าวได้ เกินกว่าที่เราบริโภคในประเทศประมาณครึ่งหนึ่ง ก็คือผลิตได้ยี่สิบล้านตันข้าวสาร ส่งต้องส่งออกประมาณสิบล้านตันเพราะว่าบริโภคในประเทศสิบล้านตัน เพราะฉะนั้นประเทศอื่นๆก็ทำนองเดียวกันนะครับประเทศอย่างประเทศอินเดียเนี่ยจริงๆปกติเขาผลิตข้าวได้ ระหว่างการผลิตกับการบริโภคมันก็สูสีกันแต่เนื่องจากประชากรเขาจำนวนมากเป็นพันล้านคนนี่เขาจึงจำเป็นต้องสำรองไว้มากครับ เพราะแต่ละปีนี่ถ้าสมมติว่าเกิดแล้งเมื่อไหร่แล้วก็ มีผลเสียหายแก่ข้าวเนี่ย ก็จะมีปัญหาการขาดแคลนข้าวก็จะทำให้คนอินเดียแย่ เพราะฉะนั้นช่วงประมาณปีห้าสาม ห้าสี่เนี่ย รัฐบาลอินเดียจะต้องมีการให้สำรองข้าวเป็นจำนวนมาก นะครับพอสำรองมากๆเนี่ยข้าวมันก็เริ่มเสื่อม ปีห้าห้าห้าหกเขาก็เลย นำออกมาทุ่มตลาด อันนี้เพราะฉะนั้นช่วงที่เราถูก ถูกโจมตีว่าการรับจำนำทำให้เสียแชมป์เนี่ย เหตุผลจริงๆมันคืออินเดียเนี่ยเขาจำเป็นต้องระบายข้าวที่เขาสำรองไว้เกินเกินปริมาณที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอามาขาย แต่ยังไงเนี่ยเนื่องจากเขาจำเป็นต้องขายราคาต่ำที่เรียกว่าทุ่มตลาด รัฐบาลไทยไม่อยากขายข้าวราคาต่ำแข่งกับเขา เพราะว่าเราต้องการช่วยชาวนาในระยะยาวใช่ไหมครับเพราะถ้าสมมุติเราเราไปสู้ราคาต่ำด้วยเนี่ย ราคาข้าวโลกก็จะตกต่ำไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่แข่งเรื่องราคาต่ำ แต่ปีนี้นะครับปปีที่ผ่านมาเนี่ยปี ห้าเจ็ดเนี่ยก็จะเห็นว่า หนึ่งประเทศไทยก็กลับมาเป็นแชมป์แล้ว แล้วผลงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าข้าวที่ส่งออกทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งหมด ออกจากโครงการรับจำนำทั้งนั้นแหละครับ นะเพราะฉะนั้น การรับจำนำนี้จึงไม่ได้เป็น เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นต้นเหตุของการทำให้ประเทศไทยมีปัญหาในตลาดข้าวโลก